ขีดเกรดอย่างไร จึงจะประหยัดงานดินได้มากที่สุด สำหรับเรื่องการขีดเกรดเนี่ยนะครับให้ประหยัดงานดินมากที่สุด ผมจะขอ ใช้ตัวอย่าง ของโครงการที่ได้ออกแบบไปแล้วนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นโปรไฟล์ของโครงการหนึ่งที่ผมได้ออกแบบไปเสร็จแล้วนะครับ ถ้า ผมลองซูมให้ใหญ่ขึ้นนิดนึง จะเห็นว่าโปรไฟล์เนี่ยมีเส้น อะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ อันนี้เป็นเส้น toe of slope ทางด้านซ้าย ซึ่งก็ไม่เกี่ยวกับงานออกแบบนี้นะครับผมปิดมันซะ เส้นนี้ toe of slope ทางด้านขวา ก็ปิดมัน นะครับเส้นนี้ เส้นระดับน้ำสูงสุดที่เคยท่วมถึง ก็ปิดมันนะครับขณะนี้ผมจะเหลือในภาพนี้ เป็นเส้นสีเหลืองๆนี่นะครับเส้นประ อันนี้เป็นเส้นโปรไฟล์ของดินเดิม กับเส้นสีขาวนี้ก็คือเส้นโปรไฟล์เกรดที่ผมออกแบบไปนะครับ คราวนี้ ถ้าถามว่า ไอ้โปรไฟล์เกรดที่ผม ออกแบบไปเนี่ย มันประหยัดหรือยังนะครับ ถ้าถามอย่างนี้ ผมในฐานะคนออกแบบผมก็บอกประหยัดแล้วนะครับ บอกรู้ได้อย่างไร ผมก็ตอบว่า หรือใครๆหลายคนก็คงจะตอบว่า ก็คงจะต้องดูด้วยสายตาว่ามันดีแล้วมันประหยัดแล้วนะครับดูด้วยสายตา ท่านี้ถ้าจะถามต่อว่า คุณตอบได้ไหมว่า มันประหยัดแล้วเนี่ยให้มันเป็นวิทยาศาสตร์หน่อยคำตอบของคุณเนี่ยให้มีเหตุผล นะครับเป็นวิทยาศาสตร์หน่อย อย่าไปตอบว่าดูด้วยตานะครับ ทำได้ไหม นะครับหลายคนก็บอกก็คงจะอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งไม่รู้จะตอบยังไงเหมือนกันนะครับ <coughs> ผมจะมีวิธีนะครับมีวิธีตอบ แบบนี้นะครับ ถามว่า เส้นเกรดเนี่ยประหยัดแล้วหรือยัง นะครับผมตอบว่าประหยัดแล้ว ด้วยเหตุผลต่อไปนี้นะครับ ผมจะ เริ่มต้นการออกแบบใหม่หมดเลยนะครับให้ดูนะครับซึ่งจะเป็นคำตอบว่า มันประหยัดอย่างไรนะครับ <coughs> ขณะนี้ในภาพก็จะเหลือแต่โปรไฟล์ของดินเดิม ผมจะแสดงวิธีการขีดเกรด ให้ประหยัด งานดินมากที่สุดนะครับ <coughs> ผมจะเปิดหน้าต่าง ของ cross section ของโปรไฟล์นี้นะครับ อันนี้ก็จะมี2หน้าต่างหน้าต่างนี้เป็น โปรไฟล์ดินเดิม ส่วนหน้าต่างนี้นะครับ ก็เป็น cross section ของ stay ที่ลูกล้อแสดงอยู่นะครับ ถ้าเลื่อนไปลูกล้อเลื่อนไปรูปตัดก็จะเปลี่ยนไปตามนะครับ อันนี้เป็นระดับน้ำสูงสุดก็ไม่เกี่ยวนะครับผมปิด จะได้ดูง่ายขึ้น อันนี้ทำให้ภาพมันใหญ่ขึ้นหน่อย ทำให้พื้นที่ภาพใหญ่ขึ้น ขณะนี้ผมอยู่ที่ stay นี้นะครับ อันนี้ก็เป็น template ที่มาวางไว้ที่ผิวดินพอดีนะครับเนื่องจาก เรายังไม่มีโปรไฟล์เกรดนะครับเรายังไม่ได้ขีดเกรดโปรแกรมจึงเอา template มาวางไว้ที่ผิวดินพอดีนะครับ ภาพถัดไปดูภาพถัดไปนะครับ เราก็จะเห็นว่า ทุกภาพเนี่ยนะครับทุกภาพ template จะอยู่ที่ผิวดินหมดเลยนะครับ ดูช้าๆนะครับเห็นไหมครับ อยู่ที่ผิวดินหมดเลย ถ้าเราขีดเกรดแล้ว template นี้ก็จะอยู่ที่ระดับ โปรไฟล์เกรดที่เราขีดใช่ไหมครับ <coughs> อย่างที่ stay นี้นะครับ stay อย่างเส้นนี้เนี่ยยาวประมาณ10ประมาณ 15-16 โลนะครับ อันนี้ก็เป็น stay 1ผมสามารถสั่งให้โปรแกรมนะครับโดยใช้คำสั่ง ECO หรือ Economic เนี่ยนะครับ เป็นคำสั่งที่ ทำให้รูปตัดเนี้ย วางอยู่ที่ระดับที่ทำให้ประหยัด งานดินมากที่สุด หมายถึงว่า พอผมใช้คำสั่งนี้ปุ๊บเนี่ยโปรแกรมจะ ทดลองวาง template นี้ให้สูงแล้วก็เลื่อนลงมาต่ำหรือต่ำขึ้นไปหาสูงเนี่ยค่อยๆทาย นะครับเพื่อควานหา ระดับที่ทำให้ลูกตัด ประหยัดงานดินมากที่สุด นะครับผมจะลองดู ยืนยัน โปรแกรมก็ try นะครับจากจุดต่ำไป ถึงจุดสูง แล้วมันก็พบว่าระดับนี้ทำให้ ได้รูปตัดที่มีงานดินประหยัดมากที่สุดนะครับ <coughs> คราวนี้ stay ต่อไป สมมตินะครับสมมติ stay นี้นะครับ ผมให้มันหาอีก นะครับยืนยัน มันก็ควานหาตั้งแต่ต่ำสุดถึงจุดสูงสุดก็ได้ stay นี้ นะครับ ก็ได้ระดับนี้นะครับระดับ เป็นระดับที่สูงสุดคราวนี้ผมเลื่อนต่อไปสมมติเอาตรงนี้นะครับอันนี้อยู่ในซูเปอร์ นะครับ ยืนยัน นะครับมันก็ได้ระดับนี้นะครับ สูงขึ้นจากดินเดิมนิดนึงนะครับ ผมกำลังจะบอกว่า ผมสามารถสั่งให้โปรแกรมเนี่ย หาระดับของทุก stay เลยนะครับ ระดับที่ทำให้มีงานดินประหยัดมากที่สุด หมายถึงว่า ในทุก stay ของบนของถนนเส้นนี้ ผมสามารถ ให้โปรแกรมหา ระดับที่ทำให้งานดิน ประหยัดมากที่สุด เมื่อผมได้ ค่าระดับของ stay ใดๆก็ตามนะครับ ของ stay ใดๆก็ตามเนี่ย นะครับ ผมก็เอาค่าระดับเนี่ยมาพลอต นะครับมาพลอต ลงบนโปรไฟล์ นะครับผมก็จะได้ คือพอพลอตเสร็จผมก็เชื่อมเส้นที่พลอต ผมก็จะได้เส้นที่ทำให้ หน้าตัดของทุกหน้าตัดเลยเนี่ยประหยัดมากที่สุดของทุก stay เลยนะครับจริงไหมครับเพราะผมได้หามาแล้วทุก stay เลยแต่ในการที่ผมจะให้ปัญหาทุก stay เนี่ยมันก็เยอะใช่ไหมครับ ผมจึง มีวิธีหนึ่งนะครับ ใช้คำสั่งตัวนี้นะครับ ให้มันหา ระดับที่ประหยัดที่สุดของทุก stay เลย นะครับ มันก็ ทำให้ทุก stay เลยตั้งแต่ stay เริ่มต้น นะครับ แล้วก็ stay ถัดไปถัดไปเนี่ยทุก stay เลยมันจะหาให้ทุก stay เลยว่า stay ใด มีระดับที่ประหยัดที่สุดเนี่ย เท่าไหร่นะครับแล้วมันก็จำมาไว้ จากนั้นมันก็จะเอา ค่าระดับของทุก stay ที่ประหยัดที่สุดเนี่ยเอามาพลอต ลงบนโปรไฟล์นี้ นะครับขณะนี้โปรแกรมกำลังหาทุก stay เลย คราวนี้ถ้าผมนั่งรอให้มันทำทุก stay เนี่ย เสร็จเลยนะครับมันก็จะเสียเวลาหน่อยนะครับ <coughs> ผมก็จะขอข้ามขั้นตอนนะครับ เอาตัวที่ทำเสร็จแล้ว มาพลอต ลงบนโปรไฟล์ดินเดิมนี้เลยนะครับ ผมก็ปิด หน้าตัดนี้ แล้วผมก็เรียก ค่าระดับที่ประหยัดที่สุด เอามาพลอตลงบนโปรไฟล์นี้นะครับ ไฟล์นั้น โปรแกรมเรียก OPG หรือ Optimum Profile Guide นะครับ อันนี้นะครับเป็นไฟล์ที่ Optimum คือประหยัดที่สุดแต่ยังทำไม่เสร็จ อันนี้ตัวนี้ทำเสร็จแล้วนะครับ ตัวเก่านี่ตัวใหม่ ผมก็เรียกตัวเก่ามา เราก็จะเห็นว่า พอมันเอามาพลอตเป็นเส้นสีขาวนี่นะครับ มันก็จะเชื่อมต่อจุดที่พลอตเนี่ย เป็นเส้นโปรไฟล์เกรดอันหนึ่ง หมายถึงว่าสีขาวเนี่ยถ้าเราขีดเกรดทับเส้นสีขาวนี้เลยนะครับ เราก็จะได้เส้นโปรไฟล์เกรดที่ประหยัดที่สุดทุกหน้าตัดเลยประหยัดที่สุดหมดเลย ตอนนี้ถ้าเราขีดเกรด ทับหมดเลยเนี่ยเราก็ จะเห็นว่าเส้นเกรดเส้นที่เราขีดนั้นเนี่ย มันไม่ smooth ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะลองขีดให้มัน smooth ดูนะครับ ผมจะใช้เส้นสีขาวเนี่ยเป็นแนวทางในการขีดเกรด โดยการขีดเกรด ล้อกับมันให้ทับมันมากที่สุด นะครับ คือจะให้ทับเป๊ะทุกหน้าตัดเลยคงไม่ได้นะครับ เพราะมันไม่ smooth เราลองดูนะครับ ผมเริ่มจุดนี้ แล้วผมเข้าไปจุดนี้ แล้วไปจุดนี้ นะครับ ก็คือพยายามใช้เส้นที่มันไกด์ให้เราเนี่ย ล้อขีดล้อกับมันให้มันให้ใกล้เคียงกับเส้นที่มันแนะนำไกด์ให้เราเนี่ยมากที่สุด นะครับ เนี่ยเส้นเกรดที่ผมขีดเนี่ยโดยดู เส้นสีขาวที่มันไกด์เราเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเส้นที่ ประหยัด นะครับ ประหยัดเท่าที่จะเป็นไปได้ หมายถึงว่าถ้าเรายิ่ง ขีดเกรดทับกับมันได้มากเท่าไหร่ก็จะได้เส้นเกรดที่ประหยัดมากเท่านั้นนะครับ พอผมขีดได้ทั้งเส้นปุ๊บเนี่ยนะครับจนจบแล้วผมก็มาใส่ vertical curve นะครับผมก็จะได้เส้น profile grade ที่ประหยัดมากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ หมายถึงว่ามันไม่ใช่ประหยัดสูงสุดจริงๆ เพราะว่าถ้าประหยัดสูงสุดจริงๆต้องขีดให้ทับ กับเส้น OPG นะครับหรือเส้นเนี่ยเส้นขาวๆเนี่ย ให้ทับกันเป๊ะเลยถึงประหยัดมากที่สุด แต่มันทำให้ ไม่ smooth ใช่ไหมครับผมจึงต้องขีดล้อมันเท่านั้นเองโดยอาศัยมัน เป็นแนวทางนะครับโดยอาศัยเส้นสีขาวเนี่ยเป็นแนวทางในการขีดเกรด พอผมขีดเกรดนี้เสร็จถ้ามาถามผมว่าเส้นเกรดนี้ประหยัดแล้วหรือยังผมก็ตอบได้เลยว่าประหยัดแล้ว เท่าที่ผมจะทำได้แล้วนะครับ โดยอาศัย เส้นสีขาว OPG เนี่ยเป็นไกด์นะครับซึ่งเส้นสีขาว OPG ก็คือเส้นที่ ประหยัดสูงสุดทุก stay อยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นคำตอบที่ มีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์นะครับ ก็ไม่รู้ฟังแล้วจะเข้าใจหรือเปล่านะครับ <coughs> ก็คงแค่นี้นะครับ